เรือนหอตุ๊กกี้ชิงร้อยออกชิงร้อยหลังแต่งอยู่กินสามี ไม่นานมานี้พาเพื่อนๆไปส่องบ้านตุ๊กกี้กับบูบูคู่รักตลกร้อยล้าน บ้านอลังการสุดๆกันค่ะ บ้านตุ๊กกี้กับบูบูเรียกได้ว่าเป็นบ้านที่สวยอลังการมาก เพียบพร้อมแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนก็สวยหรูมากๆ หลังจากเมื่อหลายปีก่อนที่สาวติ๊กกี้กับแฟนหนุ่มได้นำตังที่เก็บหอมรอมริบจากการทำงาน มาปลูกบ้านหลังงาม เพื่อได้เข้าไปส่องอินสตาแกรมของตุ๊กกี้กับบูบู บอกเลยว่าแม้บ้านจะหรูหราสักเพียงใด แต่การใช้ชีวิตก็ยังเหมือนเดิม ทั้งคู่ยังพักผ่อนในวันหยุดแบบชิลสุด นั่งกิน นั่งพื้นกินแหนมเนืองบ้าง นอนพื้นสัมผัสความเย็นของกระเบื้องบ้าง ทำเนื้อย่างกินกันหลังบ้าน เรียบง่ายไปอีก และไม่นานมานี้เป็นประเด็นร้อนจริงๆสำหรับข่าวโลกสองใบ ล่าสุดตลกสาวตุ๊กกี้ชิงร้อยก็ปูดประเด็นนี้ขึ้นมาอีกราย ออกมาโพสต์แชร์รัวๆ เมื่อเรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัวตัวเอง โดยเจ้าตัวระบายความในใจผ่าน เฟซบุ๊ก ว่า เป็นคุณจะทำยังไง ถ้าสามีคุณมีบ้านอีกหลัง แต่ต่อหน้าทำดีมาก รักลูกรักภรรยา ลับหลังแบ่งตังไปเลี้ยงอีกหลัง ไม่เคยคิดเรื่องจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวตัวเอง น้องเอ๋ย เธอก็มีลูกตั้งสองคน เธอก็น่าจะเห็นใจคนมีลูกเช่นกัน หยุดนะ พี่ขี้เกียจคุยกับทนาย โลกนี้ทำไมน่ากลัว มันหายากแล้วหรอ ผู้ชายไม่มีพันธะ การเป็นเสาหลักครอบครัวมันเหนื่อยนะ มันอาจจะดูไม่ใช่เรื่องของเรา แต่นี่คือเรื่องของคนที่เรารักและพร้อมจะปกป้อง ล่าสุดผู้ชายขอมีโลกสองใบ โดยการยอมจ่ายตังค์หรอ เก็บไว้จ่ายทนายเถอะ อินกับข่าวมากไปหรือเปล่า ถึงเอามาใช้ด้วยหรอ จังไรหรือเปล่า คิดว่าครอบครัวภรรยาเขาจะยอมหรอ นี่ไม่ใช่เรื่องหนูและไม่ใช่สามีหนู แต่เป็นเรื่องคนในครอบครัวนะคะ เริ่มไม่มีหรอกโลกสองใบ มีแต่ผู้หญิงที่เป็นอีกรัก กับผู้ชายที่ไม่รู้จักพอค่ะ ด่าคู่ไม่แบ่งพอๆกัน สติความดีความชอบ กรรมเกิดจากการกระทำยับยั้งชั่งใจละเว้น ของของเราเราใจใจเขาใจเราเราคุยกันก็แล้ว เตือนก็แล้วสาบานก็แล้ว แม่ฉันล่ะก็แล้ว เจรจาก็แล้ว สี่สายคุยกันก็แล้ว ก็ยังไม่หยุด ไม่รู้จะทำยังไง มันคงถึงเวลาแล้วแหละ ปีกว่าแล้วก็เดือดร้อนใจมาตลอด พอเหอะเลิกคุยกันดีๆ ไปคุยกันที่ศาล จบเตือนแล้วไม่ฟัง มันก็ต้องพังคนละข้าง ฮัลโหล ไม่ใช่สามีหนูนะคะ สามีหนูคนดี